ครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวรถตู้สินค้าจากทาง Herpa กันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูกันนะครับว่ารถตู้สินค้าคันนี้นะจะมีลูกเล่นเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับรถคันนี้นะจะเป็นรถหัวลาก MAN TGX นะครับก็จะเป็นรุ่นใหม่ของทาง Herpa เขาเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันครับ ตัวรถคันนี้นะจะเป็น รถตู้คอนเทนเนอร์แบบ 45 ฟุตนะครับจะมาในลักษณะนี้นะ จะเป็นลายของบริษัท European Container ครับ ข้างในกล่องก็จะมีตัวกระจกมองข้างมาให้ 2 ชุดนะครับ ในลักษณะนี้เนาะ ตัวรถนะครับก็จะเป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็ตัวตู้จะเป็นสีขาวนะ จะมาเป็นลายบริษัทเลยนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้สวยงามนะครับสำหรับรถชุดนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัวหัวลากกันก่อน สำหรับหัวลากของ รุ่นนี้นะครับ จะเป็นหัวลาก MAN TGX นะฮะ ก็จะเป็นรุ่นใหม่ของทาง Herpa เขาเลยนะ ตัวรถก็จะเป็นลายบริษัทครับ ด้านล่างก็จะเป็น ระบบขับเคลื่อนแบบ 4x2 ครับ ตรงถังน้ำมันก็จะสกรีนลาย Herpa ไว้ ก็ถือว่าสวยงามครับตามแบบฉบับของ Herpa เขา นะ ในส่วนของตัวรถนะฮะ ด้านหน้าก็จะมีชุดกระจังหน้าชุดไฟหน้าก็สกรีนคำว่าแมนเอาไว้นะครับ ก็ทำออกมาได้สวยงามครับชุดนี้ จริงๆแล้วรถคันนี้นะครับ ชุดล้อเขาเนี่ยจะมาเป็นแบบสีบรอนซ์ธรรมดานะ แต่คันนี้ผมเปลี่ยนล้อเป็นล้อแต่งนะครับ เป็นล้อ สีม่วง โครเมียมนะฮะ พอดีมีพี่คนหนึ่งเขาแบ่งให้ล้อให้ผมมานะ ก็ถือว่าทำให้รถสวยงามขึ้นเยอะเลยครับ ต่อมาครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัวเทรลเลอร์กัน ตัวพ่วงคันนี้นะ ตัวเทรลเลอร์เนี่ยจะเป็นตู้ 45 ฟุตนะครับ ตัวตู้เนี่ยก็จะสามารถถอดแยกได้นะครับในลักษณะนี้ ครับ ในส่วนของตัวแคร่นะครับ ก็จะเป็นแคร่ตู้สินค้าแบบ3เพลานะ อันนี้ก็จะเป็นแคร่สีดำแบบธรรมดาทั่วๆไปนะครับ ด้านล่างก็จะมียางอะไหล่มาให้1เส้นเนาะ ด้านปลายของแคร่นะครับ ตรงจุดนี้เนี่ยจะสามารถขยับปรับได้นะครับ เพื่อให้ รองรับกับขนาดตู้ในแบบต่างๆนะครับ ก็ถือว่ามีลูกเล่นที่ใช้ได้ครับสำหรับแคร่ตัวนี้นะ ต่อมาครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวตู้กัน ตู้สินค้าอันนี้นะครับจะเป็นตู้แบบ 45 ฟุตนะ ลายบริษัท วิธีการดูตู้ 45 ฟุตนะครับ ถ้าเกิดเราสังเกตตรงจุดสีแดงด้านข้างตู้นะครับ ตรงระหว่างจุดสีแดง 2 จุดนี้นะที่นิ้วผมชี้อยู่เนี่ยจะเป็นความยาวของตู้ 40 ฟุตนะครับ ในส่วนที่เกินออกมานะครับ ด้านข้างเนี่ย อันเนี้ยก็จะเป็นส่วนของตัวตู้ 45 ฟุตละ ด้านบนของตู้นะครับ ก็จะระบุ ความกว้างกับความยาวของตู้เอาไว้นะครับ ก็ถือว่า Herpa ทำรายละเอียดตู้ตัวนี้ออกมาได้ดีมากเลยครับ สวยงามเลย อันนี้จะเป็นในส่วนของด้านหน้าของตู้ครับ ก็ทำออกมาได้ดีนะ จะมีลาย ECS ทั้งคันเลยครับ ในส่วนของด้านท้ายตู้นะฮะก็จะระบุตัวเลข 45 ไว้นะจะเป็นความยาวของตัวตู้นะครับก็จะมี detail ต่างๆนะพวกน้ำหนักตู้นะครับน้ำหนักบรรทุกนะแล้วก็ จะมีตัว อักษรนะครับสกรีนว่า Super Heavy เอาไว้ด้วยนะก็ถือว่าเสมือนรถของจริงเลยครับสำหรับคันนี้นะ โอเคครับข้อสังเกตของรถ หัวลากชุดนี้นะ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นรถ Herpa ที่เป็นคอนเทนเนอร์นะครับเขาจะให้ตัวอะแดปเตอร์มาด้วยนะอะแดปเตอร์ในที่นี้คือตัวแปลงนะครับสำหรับแค่ ของคอนเทนเนอร์นะแต่สำหรับคันนี้เขาไม่ได้ให้มานะครับซึ่งอันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่า ทางเยอรมันเนี่ยเขาลืมส่งมาให้ผมหรือเปล่าหรือว่าทาง Herpa เนี่ย เขาไม่ได้ใส่มาในกล่องนะครับแต่ก็ถือว่าไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เอาไปสลับตัวตู้อยู่แล้วนะครับแต่สำหรับคนที่จะเอามาสลับตู้เนี่ยก็จะต้องหาอะไรเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าตู้เนี่ยเวลาเราเปลี่ยนขนาดนะครับก็จะต้องใช้อะแดปเตอร์ของเขานะในการเคลื่อนย้ายจุดยึดนะครับ ของตัวตู้แต่ละแบบเนี่ยจะมีจุดยึดที่แตกต่างกันไปนะแต่สำหรับแค่อันเนี้ย จะสามารถใส่ได้ตู้ 40 ฟุตกับ 45 ฟุตนะครับ เพราะว่าไม่มีอะแดปเตอร์เนาะยังไงก็ ลองหากันดูครับแต่ผมว่ามันหาค่อนข้างยากนะตัวอะแดปเตอร์นี้นะครับครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบการรีวิว รถตู้คอนเทนเนอร์ลงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณผู้ติดตามสวัสดีครับ